เพลงนี้เพื่อนผมสองคนอินมาก ขอจับมือหน่อยครับพี่ จับมือหน่อยครับพี่ นะเราก็นอนฟังอยู่ด้วยกันใช่ไหมเพื่อน ต่อจับให้หน่อยต่อ จับทำไมโบ อ๋อโอเคโอเค อ๋อจับแทนแม่ได้ได้ได้ จับให้แม่หน่อยสิอ่ะจับให้แม่ จับจับจับ จับจับ อ่า เริ่มหนักขึ้นทุกวัน จับมือแบบบลูทูธ เดี๋ยวสักเพลงหนึ่งสักเพลงไม่รู้เพลงไหนจะลงไป ไล่จับมือนะครับ แต่ว่าหนูขอร้องว่าอย่าเบียดกันแค่นั้นนะหนูขอแค่นั้น ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะไม่จริง เหยียบกันนั่นแหละครับระวังคนเป็นตาปลาควรระมัดระวังในการเดินครั้งนี้นะครับและก็เล็บขบด้วยเนาะ เพลงต่อไปให้เหมาะกับบรรยากาศงานวัดอย่างนี้ก็ต้องคืนนี้เมื่อปีกลาย